สวัสดีครับ วันนี้ควานแจมโปะก็มาหาหญ้าให้ช้างนะครับ มาหาก้านมะพร้าว แล้วก็มีลูกสาวควานแจมโปะมาช่วยด้วยนะครับ เอาหกล้อมาเลยครับ วันนี้เอาหกล้อมาใส่หญ้าให้ช้าง นี่ครับควานแจมโปะครับ ครับควานต้องขอถามหน่อยครับ
ครับ
การขึ้นต้นมะพร้าววันนี้เหนื่อยไหมครับ
ครับสวัสดีครับ ก็เหนื่อยบ้างเลยครับ ก็จำเป็นครับแม่ FC เพราะว่าผมก็ไม่มีคะแนนซื้อให้ช้างกินครับผม
ครับต้องมาหาขอเขา
เพราะหญ้าก็มันแพงมากครับเพราะว่ามาขอเขาครับ
ครับต้องมาหาขอเขาตามหมู่บ้าน
ขอเขาตามหมู่บ้านครับผม
ครับ
เพราะว่าผมก็ไม่มีคะแนนจะไปซื้อหญ้าสวนหญ้าก็เป็น4-5-6
ครับ
พันแล้วครับผม
ครับอันนั้นก็ลูกสาวควานแจมโปะนะลูกสาวคนสุดท้อง
ครับ ครับ พวกเราช้างมาก็ไม่มีสวนไม่มีอะไรครับเขาเลยช้างก็ตกงานด้วยครับ คะแนนก็ไม่มีครับผมแม่ FC ครับ
ครับ ครับ ครับ
ช่วยเหลือผมด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม
ครับ
ยังไงวะ
ครับต้นไหนก็เลือกอะไรครับ 4-5 ต้น ครับดูการขึ้นของควานแจมปุนะครับคุณครับ
ขึ้นมาสองสาม
การขึ้นนี้ชำนาญเลยครับควานแจมปุครับ
ตั้งนานแล้ว
ใครมีตาจะช่วยอาหารช้างควานแจมปุก็เชิญนะครับ คุณแม่ครับไปแล้วครับขึ้นสูงเหมือนลิงเลยครับ
กินน้ำมะพร้าวไหมคะ
ขึ้นแล้วเอาลูกๆออกเดี๋ยวพ่อจะขึ้นต้นมะพร้าวนะจะขึ้นถึงโคนแล้วครับ ถึงปลายแล้วครับโทษทีนะครับโคนถึงปลายแล้วครับ โอ้มืดเลย โอเคครับนี่ครับ ครับนี่คือการมาหาออกจากหมู่บ้านมาก็18 กิโลครับหมู่บ้านช้างมาหาขอก้านมะพร้าวเขาครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรให้ช้างกินครับ ช้างเพิ่งตกงานมาจากหัวหินครับ อันนี้ก็ลูกสาวควานแจมปุ๊ครับมาช่วยครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกสาวคนสุดท้องเขามี2 คนครับ ไม่มีลูกชายมีแต่ลูกสาว ครับ นู่นนะครับเห็นไหมครับกำลังขึ้นเลยครับแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ